กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมโอ้เสียดายนะฮะเลขของอาจารย์นิคมนะครับเนาะให้มา 903 ออก 603 นะครับ FC ครับโอ้ถ้ากลับหัวนี่แบบ 3 ตัวตรงๆเลยเนาะครับวันนี้คืออาจารย์นิคมแจ้งข่าวกับทางแอดมินนะฮะว่าให้บอก FC หน่อยนะฮะว่าอาจารย์จะทำพิธีขอโชค วันไหนนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังจากอาจารย์นิคมกันดีกว่านะครับเผื่อ FC อยากจะมาร่วมขอด้วยนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของอาจารย์นิคมกันครับเดี๋ยวเราตามแอดมินมาครับผม โอ้เอากราบนมัสการครับอาจารย์ครับ โอ้โทรหาอาจารย์ดังก่อน
สาธุสาธุ
โอ้กี่งวดแล้วครับอาจารย์
สาธุสา นี่สองวันนี่เลย เส้นนี้เส้น95กับนี่แหละ นี่ละออก03เหมือนเดิม
ให้903ออก603เนาะอาจารย์เนาะ
903 603
โอ้แต่ว่า03ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ที่แรกนะที่เขียนไปคนที่ซื้อเนี่ยคือบอกเขาไปแล้วเขาซื้อเลขอ่ะซื้อเลขอ่ะทำไม่ได้น่ะ630 60แล้วก็เลยมาทีว่ามันตัวเลยเปลี่ยนเป็น903แล้ว96
ครับ
960
เออ
นี่มันเลยแปลงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยคนมันหลายตัวมันเปลี่ยนแปลงไปเลย
โอ้ตอนแรกอาจารย์แปลเป็น630อยู่ใช่ไหมครับ
ตอนแรกมันได้แล้วตอนแรกมันได้อย่างนี้แล้วคนนี้เขาซื้อไปแล้วล่ะเลข630 603มัน
โอ
คนก็ถูกอยู่นะแล้วอยุธยาก็ถูกนะ
้ ถูกเยอะไหมครับผม
ถูกตอนนั้นมันจะไม่สัมภาษณ์นั่นน่ะบอกเลยเขาโทรมาถามเลยโทรมาถามก่อนเลย
ครับ
ทั้งหมดโทรมาถาม20 สาย
โอ
ที่ถูก้มาเนี่ยถูกตัวเดียวกันหมดถูกก่อนจะ มาสัมภาษณ์หรือว่าก่อนจะทำก่อนนะที่เขามาเนี่ย
ครับ
คือบอกเขามาก่อนแล้วเขาบอกมาก่อนแล้วเขาซื้อแล้ว
ครับ
ที่บอกเลยว่าเอาเลขมันจะ เขาว่าเลขมันจะอั้นหรือเปล่าเลยทำมันแน่ใจทำดูที่ไม่ทันนะ คือมันจะออกตัวเก่าหรือเนี่ยมันจะออกตัวเก่าอยู่หรืออะไรแบบนี้นะ
ครับ มันก็ออกตัวเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ทำไปแล้วไปทำแล้วก็เป็นเลขศูนย์เหมือนเดิมทำเป็นเลขศูนย์เป็นเลขหกเป็นเลขหกเลขเก้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
เรา ก็เลยตีว่ามันจะออก
อืม
06หรือ09หรือเลขสามมาแน่นอนเลขสามเนี่ยมา เลขสามมันเพราะว่าเลขสามเห็นตัวเดียวลางๆตรงกลางเลย
ครับ
คนที่มาดูบ้านนาดีอ่ะ ก็ทำเห็นเลย63เลยก็ตีเป็น63ล่าง63เขาเลยกลับไปส่วนตีไป63เลยกลับไปใส่063เนี่ย
ตรงๆเลย โอ้อาจารย์เลยมากลับหัวเป็น9เหรอครับผมเป็น903
เลขกลับหัวให้เขาเป็น9
โอ้เสียดายเนาะ
เพราะว่าเขาว่ามันเลขมันเหมือนกันอันเดียวไม่ออกหรือเขาว่างั้น
ครับ อ๋อ เพราะว่ามันเคยออก66063มาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เราก็เลยว่า พอเราบอกเลขหางเดียวก็ว่ามันไม่มีน้อยแค่บอกสองตัวมีไรเอาเลยเอาตัวเอานั่นแหละ
ครับ
มันเล่นวนไปเนี่ยวนเลย
โอ
แต่ว่าบอกแล้วเนี่ยยังให้ยายแม่เสียสายพระจำเนี่ยจะนั่งทับอยู่เนี่ย
้ ครับ
เอาพวกเรื่องเหมือนกันถ้าออกนะนั่งทับไปเลยอย่าให้ไปไหนปู่ เขียนไปกระดาษไว้นี่หมดเลยเนี่ย630 930
อืม
960เนี่ยเขียนไม่เลยเนี่ยในกระดาษมันก็ต้องเหลือจะมีอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
นั่งทับเนี่ยที่ปู่ฤาษีนั่งทับพระสานั่งทับที่เนี่ยสองงวดแล้วจะไม่จะนั่งทับไปเลย
ทีนี้เชือกเส้นนี้เลยอีกงวดหนึ่งเหรอครับอาจารย์ครับ
พอเลขบอก งวดหนึ่ง
มันจะได้แค่3งวดใช่ไหม
ทำสามงวดแหละ
อืมยังเหลืออีกงวดหนึ่งใช่ไหมครับ
เพราะว่า เขายอมให้อยู่ที่เจ็บแล้วก็ผูกคอตายเนี่ยแหละ
จะเอามาให้อีกแล้ว
ผูกคอตายผู้ชายเขาถูกหวย20 บาท
อ่า
เขาคนไอ้เป็นคนใจที่น้อย
ครับ
เขาถูกหวยที่ผ่านมานั่นแหละผ่านมาแล้วนี่คนที่ขายเขาไม่ขายเอาแม่แกเลยผูกคอตาย
โอ้ครับผม อืม แล้วอาจารย์ จะทำพิธีอีกวันไหนครับผมอาจารย์ทำเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ
ว่าจะเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเขาวันพระก่อนวันพุธเนี่ยเลี้ยงสีนั่น
วันพุธเหรอครับอาจารย์
เพราะว่าบอกแกแล้วว่าจะเลี้ยงอยู่ว่าถ้าเขาถูกแกเลี้ยงไปเลี้ยงอยู่ ไปเลี้ยงแกเลี้ยงน้ำ
อ๋อจะเลี้ยง
เลี้ยงเหมือนเดิมทุกครั้งแหละเลี้ยงเหมือนเดิมแหละ
อ๋อวันพุธใช่ไหมครับอาจารย์
เลี้ยงผีวันพุธ
วันพุธเนาะ อืม
เลี้ยงผีวันพุธแต่จะทำกลางคืน
อ๋อครับกลางคืนมันจะแม่นกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะว่ากลางวันเนี่ยหนึ่งมันคนมันเครื่องต้านมีเยอะแล้วคนมาอยู่เนี่ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเอาควายมามันก็วุ่นวาย มันไม่สงบ
ครับ
ไม่นิ่ง
โอ้แต่
ถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะนิ่งแล้วก็มันจะวิ่งเห็นไหมทวนสุดท้ายเนี่ยเลข63เลยอ่ะ
ครับ
เขามาทำไหนไหม โอ้ยเป็นกลิ่นมาเลยเป็นกลิ่นแม่กลิ่นคนตายเนี่ยเป็นกลิ่นศพที่เย็นๆนะ
โอ้เป็นกลิ่นคนตายเลยเหรอครับอาจารย์
มันทำเมื่อวานเนี่ยตี 4 5 ทุ่มอ่ะ
ครับ
เรามาทำอ่ะ
เออ
ไม่นอนแล้วเมื่อคืนเราว่ามันจะออกจริงหรือเปล่า
ครับ
ทำแล้วว่า3 ครั้งหรือว่าศูนย์มาแน่นอนนะครับ063เนี่ย
ครับ
มาแน่นอน09363ออกมาแน่นอนเดี๋ยวเราทำมั่นใจว่ามันจะมาไง มันก็เป็นอีกที่ไปทำเมื่อคืนทำอีกว่าเลยจุดธูปขอื
อืม อ ม
เย็นธูปกินมาไม่ได้จุดธูปธูปมันต่างกับธูปที่เราจุดนะ
ครับผม
ธูปกินเนี้ยมันกินเป็นกินแบบเย็นเย็น
ครับ
เย็นชนจริงลุกชนคนลุกเลยอ่ะ
โอ้
ลุกเลยเป็นหมุนมาเป็นเลขศูนย์เป็นเลข3เลยนั่นเลย
อืมอาจารย์เสียดายไม่น่าไปกลับหัวเป็นเก้าเลยเนาะอาจารย์ถ้างั้นสามตัวตรงๆเลยนะครับ
ก็เลยว่าเอาถ้าจะให้ออกจริงๆเนี่ยเขียนใส่กระดาษไปนั่งทำให้ตัวสีแดงเลย
ครับ
พอเรียกหวยออกเพราะว่าปุ๊บออกตัวเดิมโอ้ออกจริงๆเลยเป็นที่ดังมาทับไปนี่จากสิทธิ์นะตัวภูมิเนี่ย
โอ้ครับผม
ไม่ได้โกหกนะกระดาษก็ยังมี
ครับ ครับ
เนี่ยงั้น ทีนี้เขาจะไปตามด้วยนะ
โอ้ แสดงว่าเชือกนี่ก็อยู่กับอาจารย์เลยใช่ไหมตอนนี้
ก็ไป ก็อยู่ เขาไปหมดแหละไปเที่ยวก็ไปไหนไปหมดแหละตรงนี้
โอ้อาจารย์ไปไหนอาจารย์เอาเชือกไปด้วยเขาก็ตามอาจารย์ไปด้วยใช่ไหมครับ
ไป
โอ้โอ้แต่ว่าแม่นเนาะอาจารย์เนาะ
ก็นั่ง ก็นั่งสินั่งก็ปิดไฟในรถก็ปิดไฟรถก็ปิดไฟก็ส่องกระจกข้างหลังดูสิก็เห็นเลยเลย
อืม อุ้ยไม่เอาแล้วครับกลัว
เดี๋ยวขึ้นรถโยม ขึ้นรถโยมบ้างดู
<laughs> เดี๋ยวผมจะเอารถเก๋งไปครับอาจารย์ <laughs> เอาอาจารย์จะทำพิธีคือวันพุธใช่ไหมครับผมจะได้แจ้ง FC นะฮะ
วันพุธนี่จะเลี้ยงผีอ่ะ
วันพุธคือตอนเช้าเนี่ยคือเลี้ยงผี พอตกดึกก็คือจะทำพิธีใช่ไหมครับอาจารย์
เนี่ยคำครับ ประมาณสัก 4-5 ทุ่มเหรอ
โอ้4-5 ทุ่มจะทำพิธี
เงียบ
ครับสมมุติว่า FC อยากจะไปร่วมทำพิธีด้วยอย่างนี้ได้ไหมครับ
บางทีโอ้ยมันเงียบเลยมาเลย
โอ้ต้อง
ก็ฟังเอาดีกว่าฟังเอาดีกว่า
รอฟังเอาจากทางช่องดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ฟังช่องดี
เพราะว่าก็มีผมมีโอปอมีปอพารวยปออีไตนี่แหละครับที่ทำ
เพราะว่าถ้าไป มาฟังเนี่ยมันก็อยู่ไกลกันนะ
ครับ
มันก็ไม่สะดวกในการฟังมาแล้วมันก็บางทีก็ มันก็ไฟอาจจะไม่ชัดมันสว่างมันก็ คือสิ่งพวกนี้มันไม่ชอบเยอะ
ครับผม
ชอบเยอะ ไม่ชอบคนเยอะ
โอ้เดี๋ยววันพุธผมจะไป ร่วมงานด้วยตอนเช้าแต่เดี๋ยวตอนเย็นๆผมก็จะ เดี๋ยวโทรสัมภาษณ์เอาก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ก็ มาร่วมมีผลไม้ก็มา
ครับผมครับผมคือทำบุญให้เขาใช่ไหมครับ
ก็ให้เขากินเนี่ยกินพวกมีเต้าไหไก่ตัวพวกนี้แหละ
โอ้
ผลไม้นี่แหละให้เขากิน
โอ้โอ้ครับผมครับผม
เหมือนเดิม เพราะว่าเราให้เขากินแล้วเด้เพราะว่าเราสัญญาว่าถ้าถูกให้เขากินเด้
โอ้ครับเพราะว่าอาจารย์บอกกล่าวไป เป็นไงครับที่ว่าถูกถ้าถูกงวดนี้เขาถวายรถตู้เป็นไงครับผม
แต่ก็ รถตู้
ครับ
เงียบรถตู้ทำไมไม่เงียบไม่รู้นะ
<laughs> เขายังไม่ติดต่อมาเนาะอาจารย์เนาะ
ยังไม่ติดต่อมาเลย
ครับผม เราก็ถือว่า
ก็ตัวเดียวกันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
ก็ส่งไปตัวกันนั่นแหละ
ครับ ก็แจ้งข่าว FC เนาะให้วันพุธนะครับผมวันพุธอาจารย์จะทำพิธีนะครับผมตอนเช้าคือเลี้ยงก่อนกลางคืนนะครับถึงจะทำพิธีขอเลขนะครับ
โอเค
ต่องวดเลยงวดประจำวันที่16นี้เนาะอาจารย์เนาะ
งวดที่เราไปเนี่ย
ครับผม
16
ครับผมอันนี้ก็เป็น แนวทางของอาจารย์คมนะครับ คือที่จะนัด ทำ เลขเชือกนะครับ FC ครับ นะฮะวันคลิปนี้เนี่ยไม่มีตัวเลขนะครับ แค่จะมาแจ้งข่าว FC นะฮะว่าอาจารย์จะทำวันพุธนะครับ วันพุธตอนเช้าคือจะเลี้ยงเชือกผีเนี่ยแหละฮะส่วนกลางคืนอาจารย์จะทำพิธีนะฮะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ